พักแคนก็ได้ประมาณนี้ครับ ชิ้นใหญ่ ลายก็จะประมาณนี้ ครับเก็บงาน อันนี้เป็นสีดำนะครับเก็บเป็นสีดำตัดให้ถ้าทำเป็นลายทั้งหมดมันจะไม่สวยนะครับ ต้องทำมีตัดเส้นดำหน่อยให้มันล้อสีกันหน่อย ให้มัน ล้อสีล้ออะไรกัน ชิ้นใหญ่ก็จะประมาณนี้ งานก็ประมาณนี้ครับ น่าจะ สวยถูกใจอยู่ ครับ มันชิ้นใหญ่ครับ คู่นี้ก็ ข้างละ1,000นะครับ คู่นี้ก็ คู่ละ 2,000 นะครับ คู่ละ 2,000 เลือกได้ครับลายไม้ลาย คาร์บอนคู่ละ 2,000 พวก นี่ก็เป็นของที่แพ็คไว้เตรียมส่งครับ นี่ก็เป็นตัว คานคอนโซลประตูแผงประตู ที่เก็บสีเมื่อวาน นี่ครับก็เหลืออยู่อีก2ชิ้น เป็น ตัวพลาสติกแผงลำโพง แล้วอีก2ชิ้นพรุ่งนี้ก็ ซื้อแล็กก่อนของหมด ซื้อแล็ก 2K ก่อนแล้วพ่นพรุ่งนี้ก็ เสร็จสิ้นรออีก 2-3 วันก็ส่งงานได้ครับ ครับประมาณนี้ครับคู่นี้ก็ส่งมาทำคู่ละ 2,000 ครับข้างละ 1,000 ชิ้นใหญ่ งานก็ ประมาณนี้ ยืนบังแสงไฟเมื่อกี้ ครับประมาณนี้งานประมาณนี้ งานสวยๆตัดคิ้วดำให้ ประมาณนี้